ครับผมก็สวัสดีครับวันที่ 5 พฤษภาคม 2566 นะครับ เดี๋ยวก่อนไปดูกราฟกันนะครับ มาดูข่าวคริปโตที่น่าสนใจในวันนี้กันก่อนนะครับ หัวข้อข่าววันนี้มีราคา Optimism OP ร่วงลงเหวหลังการแฮ็ก DeFi ทำให้นักลงทุนแห่เทขายเหรียญโอ้ ข่าว FUD นะครับ Killer Whale รายการคริปโต Shark Tank ก้าวแรกบนโลกเว็บ 3 โอเค MicroStrategy งบเป็นบวกไตรมาสแรกในรอบ 2 ปีเพราะ Bitcoin อ้อเริ่มมาแล้ว พี่ใหญ่ไมเคิล Bit Mining ได้เปิดตัวเครื่องมือขุด Dogecoin และ Litecoin นะครับกลตลงทุนอันนี้ก็เป็นข่าวเก่าของเมื่อวานนะครับ วันนี้ก็ มูลค่าโทเค็นลดลง มูลค่า AI โทเค็นลดลงพอกระแสจางนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจข่าวไหนก็เข้ามาอ่านกันได้นะครับ ในหัวข้อข่าวของ Trading View นะครับ มาดูในส่วนของกราฟวันนี้กันเลยนะครับ Bitcoin ไทยบาทนะครับผม Bitcoin ไทยบาทไปเร็วๆกันเลยนะครับ Stochastic RSI นะครับอยู่ในโซนกลางๆนะครับชี้ขึ้นทางด้านบนนะครับ ส่วน MACD นั้นยังตัดลงอยู่ยังไม่ตัดขึ้นนะครับผมก็ลุ้นให้ MACD ตัดขึ้นให้ไวนะครับผมตอนนี้ Bitcoin อยู่ที่ราคาประมาณ 9 7 0 0 9 8 0 0นะครับเพื่อนๆก็ยัง sideway อยู่ที่เดิมนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะ sideway ใกล้จบแล้วนะ ผมว่าก็มีโอกาสที่จะออกเดินทางได้เร็วๆนี้นะครับ ก็ให้จับตาดู Bitcoin นะครับผมอาจจะมีสัญญาณดีเกิดขึ้นนะครับ MACD อาจจะตัดกันในเร็วๆนี้นะครับ ก็มองว่า Bitcoin มีโอกาสไปต่อนะครับภายในวันสองวันนี้นะ ตัวต่อไป BNB BNB ก็มีการย่อลงมานะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่หลุดแนวนะครับ ก็ Stochastic RSI นะครับก็ย่อลงต่อนะครับ ส่วน MACD นั้นก็ตัดลงต่ออย่างเห็นได้ชัดนะครับผมก็น่าจะเป็นการย่อต่อไปของ BNB นะครับผมก็คาดว่าน่าจะ sideway อยู่ในโซนนี้แหละเป็นการ sideway down นะครับ มองว่าเป็นการ sideway down น่าจะ ถ้าหากไม่หลุด 1,500 นะครับ ก็มีโอกาสที่จะดีดตัวกลับไปต่อนะครับ ตอนนี้ก็มองที่ฐาน 1,500 นะครับ เป็นฐานรับแน่น ๆ นะครับผม ก็มองว่า Binance มีโอกาส sideway down นะครับ เตรียมตัวหากยืนได้ก็มีโอกาสที่จะไปต่อเช่นกันนะครับ ระยะสั้นๆ 1-2 วันมองว่า sideway down นะครับผม LUNC นะครับ LUNC ก็ sideway down ลงมานะครับ Stochastic RSI นะครับเริ่มส่งสัญญาณดีขึ้นนะครับ มีการชี้ขึ้น อยู่ในโซนกลางๆนะครับ ส่วน MACD นั้นยังไม่ตัดขึ้นนะครับ ผมก็รอเวลาเนาะ ก็ วิ่งอยู่ที่ราคา 0.0036 นะครับผมก็ ลงมาแย่ถึง 0.0034 แล้วด้วยนะครับ ก็อยู่ที่ 3536 นะ ก็ขออย่าให้หลุดในโซนนี้เลยนะครับ ถ้าหากหลุดก็น่าจะไปเจอกันที่ 0.003 นะครับ ก็มองว่ามีโอกาส sideway down นะครับ รอนะครับ รอจังหวะ ถ้าหากยืนได้ที่ 0.0034 นี้ก็น่าจะมีโอกาสไปต่อเหมือนกันนะครับ ถ้าหากพี่ใหญ่ BTC พาขึ้นไปนะครับ น่าจะไปตามพี่ใหญ่ BTC นะครับ LUSTC นะครับ USTC สำหรับวันนี้ USTC Stochastic RSI ทิ่มหัวลงนะครับ ส่วน MACD นั้นก็ตัดลงด้วยนะครับผม ก็บ่งบอกถึงการย่อนะครับ น่าจะหลุดโซนที่ sideway ด้วยนะครับ ก็เป็นสัญญาณไม่ค่อยดีนะครับ น่าจะหลุดโซน sideway ด้วยสำหรับ USTC นะก็มองว่ามีโอกาสย่อตัวนะครับ USTC ในช่วงวัน 2 วันนี้เนาะเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ USTC แต่ก็ขออย่าให้ย่อเยอะแล้วกันนะครับ แล้วก็กลับตัวตามพี่ใหญ่ BTC ไปนะครับ มองว่า 1-2 วันนี้ USTC มีโอกาสย่อตัวครับ <coughs> ส่วนชิบะอินุนะครับ จากคลิปที่แล้วมองว่ามีโอกาสกลับตัวนะครับ Stochastic RSI นะครับ ก็ยึกยักอยู่ในโซนล่างอยู่นะครับผม ส่วน MACD นั้นยังไม่ตัดขึ้นเช่นกันนะครับ ก็รอจังหวะรอเวลานะครับผม ก็ MACD หลายๆตัวก็คล้ายๆกันนะครับ ก็รอจังหวะตัดขึ้นอย่างเดียวนะครับผม ถ้าตัดขึ้นนี่ก็อาจจะเป็นสัญญาณดีในช่วงแรกๆนะครับ ก็มีโอกาสที่จะไปต่อนะครับ ตอนนี้ก็มองว่าน่าจะ sideway นะ ไม่น่าจะหลุดนะครับ มองว่าชิบะไม่น่าจะหลุดแนว 0.05 ตัว 96 แล้วนะครับผม ก็น่าจะเป็นการ sideway down อีกนิดนึงนะครับ แล้วก็รอพุ่งตามพี่ใหญ่ BTC ไปนะครับมาดูดัชนีดอลลาร์กันนะครับ ดัชนีดอลลาร์นะครับ ก็ยังเล่นตัวนะครับ ยังไม่ยอมหลุด 100 สักทีนะครับผม Stochastic RSI ของดัชนีดอลลาร์วันนี้นะครับ ก็ทิ่มหัวลงนะครับ ก็ค่อนข้างจะดูดีกับคริปโตนะครับ ส่วน MACD นั้นยังไต่ขึ้นอยู่นะครับ ยังไม่ตัดลงนะครับ ก็รอนะครับ น่าจะเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ MACD DXY ตัดลงนะครับ MACD ของ cryptocurrency หลาย ๆ ตัวก็น่าจะตัดขึ้นนะครับ น่าจะสวนทางกันนะครับ ก็คาดว่าน่าจะสวนในเร็ว ๆ นี้แหละ รอลุ้นกันนะครับผมก็สำหรับผมผมมองว่าภายใน 1-2 วันนี้ DXY น่าจะมีการตัดลงนะครับของ MACD แล้วก็จะได้เป็นข่าวดีของ cryptocurrency นะครับ ผมมองไว้ประมาณนี้นะครับผมก็มาดูสรุปภาพรวมของวันที่ 5 พฤษภาคม 2566 นะครับผม Bitcoin นะครับ Bitcoin มองว่ามีโอกาสไปต่อนะครับ เป็นเหรียญที่น่าจับตามอง 1 ตัวนะครับ ส่วน Binance นะครับ น่าจะเป็นการ sideway down นะครับ ลงมาที่ฐาน 15,000 นะครับผม ส่วน LUNC นะครับผมก็อย่าให้หลุดนะครับแนว 0.0034 นะครับผมก็ขอให้อยู่ในโซนนี้ให้ได้นะครับ ก็รอพี่ใหญ่พาออกตัวนะครับ ก็น่าจะได้ออกตัวตามพี่ใหญ่ไปบ้างนะครับส่วน USTC นะครับก็สัญญาณไม่ค่อยดีนะครับ ก็เป็นการ sideway down ลงเนาะมองว่าแทบจะเป็นการย่อเลย เพราะว่ามันสุ่มเสี่ยงกับการหลุดแนวรับก็ขอให้เป็นการ sideway down แล้วกันนะครับ ให้เป็นการ sideway down นะครับ อย่าให้หลุดแนวรับที่สำคัญก็แล้วกันนะครับผม ส่วนชิบะอินุนะครับ <coughs> ชิบะอินุนะครับ ผมมองว่ายังคงเป็นตัวที่น่าจับตามองอยู่หนึ่งตัวนะครับผมก็ขอให้ไม่หลุดแนวรับ 0.98 นี้นะครับ ก็ลุ้นไปต่อตามพี่ใหญ่ BTC ได้อีกหนึ่งตัวนะครับผมก็รายละเอียดเพิ่มเติมก็ย้อนกลับไปดูที่ตัวคลิปได้นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการให้วิเคราะห์เหรียญไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เข้ามาบอกได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย ช่าง DXY ต่อ บ๊ายบาย